ช่วงนี้มีข่าวพระมหาท่านหนึ่งถูกขับออกจากวัด ท่านเป็นพระผู้มีปัญญามาก และแตกฉานในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นพระอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ทำให้นึกถึงเรื่องของพระท่านหนึ่งในสมัยพุทธกาล คือพระโปฐิละเถระ ที่พระพุทธเจ้าบอกว่า เป็นพระใบลานเปล่า ไปฟังกันเลยค่ะ
ในสมัยพุทธกาล พระโปฐิละ เป็นพระมหาเถระที่มีความรู้แตกฉานอย่างยิ่ง ท่านทรงจำพระไตรปิฎกได้ทั้งหมด เป็นอาจารย์บอกธรรมแก่ภิกษุถึง500 รูป ใครๆต่างก็เคารพนับถือ และมีลาภสักการะมากมายหลั่งไหลมาหาท่าน แต่ความสำเร็จนี้เองที่ทำให้ท่านเกิดมานะ หรือความถือตัว ท่านมัวแต่สอนผู้อื่น จนไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อดับทุกข์ให้ตนเองเลย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเล็งเห็นว่า พระโปฐิละมีแต่ความรู้ในตำรา แต่ใจยังว่างเปล่าจากคุณธรรมพิเศษใดๆ พระองค์จึงทรงดำริที่จะกระตุ้นเตือนท่านให้เกิดความสังเวช นับแต่นั้นมา ทุกครั้งที่พระโปฐิละเข้าเฝ้า พระพุทธองค์จะตรัสเรียกท่านด้วยคำที่สะเทือนใจว่า มาแล้วหรือภิกษุใบลานเปล่า นั่งเถอะภิกษุใบลานเปล่า และเมื่อท่านกลับไป ก็จะตรัสว่า กลับแล้วหรือภิกษุใบลานเปล่า
เสียงเรียกซ้ำๆนี้เองทำให้พระโปฐิละเกิดความสลดใจอย่างรุนแรง เราเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกสอนธรรมแก่คณะใหญ่ถึง 18 คณะ แต่พระศาสดายังเรียกเราว่าใบลานเปล่า แสดงว่าเรายังไม่มีคุณวิเศษเป็นฌานเป็นต้นเลย ท่านสำนึกได้ว่าตนเองเป็นเพียงคนรับจ้างเลี้ยงโค ที่ได้แค่ค่าจ้าง ก็คือลาภสักการะ แต่ไม่ได้ดื่มกินรสชาติของนมโค ก็คือรสพระธรรม เมื่อความถือตัวถูกทำลายลง ท่านจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อแสวงหาสถานที่สงบ และเริ่มปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง
พระโปฐิละเดินทางไปจนถึงวัดป่าแห่งหนึ่ง เพื่อขอเรียนกรรมฐาน ท่านได้เข้าไปหาพระมหาเถระเจ้าอาวาส แต่พระมหาเถระทราบถึงมานะที่ยังหลงเหลืออยู่ของท่าน จึงปฏิเสธ และส่งท่านไปหาพระเถระที่มีอาวุโสรองลงไปตามลำดับ จนกระทั่งถูกส่งไปหาสามเณรน้อยวัย 7 ขวบ ซึ่งเป็นพระอรหันต์
สามเณรน้อยยื่นคำขาดว่า ถ้าท่านต้องการให้ผมสอน ท่านต้องทำตามที่ผมสั่งทุกอย่าง เมื่อพระโปฐิละรับปาก สามเณรจึงสั่งบททดสอบแรกที่ทำลายมานะอย่างเด็ดขาด ท่านอาจารย์ นิมนต์เดินลงไปในสระน้ำข้างหน้านั้น จนกว่าผมจะสั่งให้หยุด แม้ว่าจีวรของท่านจะมีราคาแพง แต่พระโปฐิละก็มิได้ลังเลแม้แต่น้อย ท่านเดินลุยลงไปในน้ำทันที เมื่อชายจีวรเปียกน้ำ สามเณรจึงสั่งให้ท่านขึ้นมา และรู้ทันทีว่า มานะของพระเถระรูปนี้ถูกทำลายหมดสิ้นแล้ว เมื่อพระโปฐิละเดินขึ้นมาจากสระ ท่านปลดจีวรที่เปียกชุ่มออก แต่สามเณรน้อยกลับไม่ยอมสอนบทเรียนให้ท่าน ในขณะที่ท่านอยู่ในอิริยาบถยืน สามเณรน้อยจึงเริ่มสอนธรรมะ อันเป็นหัวใจของการปฏิบัติว่า ท่านผู้เจริญ ในจอมปลวกแห่งหนึ่งมีช่องอยู่หกช่อง มีเหี้ยเข้าไปอยู่ภายใน บุคคลผู้ประสงค์จะจับมัน พึงอุดช่องทั้งห้า แล้วจับมันที่ช่องที่หก ช่องทั้งหกคืออายตนะหก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ การอุดช่องห้าคือการปิดกั้นความปรุงแต่งทางตา หู จมูก ลิ้น กาย การจับที่ช่องหกคือการเพ่งพิจารณาควบคุมใจ พระโปฐิละได้นำธรรมะอันล้ำค่านี้ไปปฏิบัติอย่างจริงจังในป่า ไม่นานนักท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในที่สุด คติธรรมที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ ความรู้เกิดจากการพิจารณา ความสิ้นไปแห่งปัญญาเกิดจากการไม่ประกอบความเพียร การศึกษาหรือปริยัติเป็นเพียงบันไดขั้นแรก แต่หากขาดการลงมือปฏิบัติ ความรู้นั้นก็ไม่ต่างอะไรกับใบลานเปล่าที่ไม่มีตัวอักษรแห่งธรรมเลยค่ะ พระโปฐิละเป็นตัวอย่างของพระที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นผู้ที่ละทิฏฐิ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน และวางอัตตาตัวตน จึงทำให้ท่านบรรลุธรรมได้ค่ะ
จบแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อฟังเรื่องราวสนุกๆ ชวนติดตาม และมีข้อคิดสอนใจในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ